เมื่อคลื่นมารวมกับตะแกรงหมูปิ้งกลายเป็น <laughs> มาเป็นกระดาษกราฟเลยนะคะ กับโจทย์สไตล์แบบนี้จะยากหรือเปล่านั้นมาทำไปด้วยกันค่ะ Alevel กันวันละข้อนะคะวันนี้พาน้องๆเนี่ยมาทำโจทย์เรื่องคลื่นกันต่อค่ะ เพราะว่าปี หกห้าเนี่ยออกถึง สอง ข้อเลยนะคะ ก็คือข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ยังคงเป็นเรื่องคลื่นอยู่ โจทย์บอกว่าปลายเชือกด้านซ้ายนะคะของเชือกเส้นหนึ่งมันถูกตรึงอยู่กับที่เนาะเราก็สะบัดทางขวาไปอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมมันมีเชือกแล้วก็ผูกตรึงไว้ ตอนแรกเชือกอยู่อย่างนี้ถูกปะแล้วเราก็จับด้านขวาแล้วก็กระตุกสะบัดไปทางซ้ายนะคะทำให้เกิดคลื่นในเส้นเชือกทั้งหมด สอง คลื่นที่มีรูปร่างต่างกันนะคะคลื่นแรกสร้างไปก่อนละนะฮะมันก็วิ่งเข้าไปก่อนละ อันนี้คือคลื่นแรกแล้วกันนะฮะแล้วก็อันนี้คืออีกคลื่นหนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าสะบัดจากขวาใช่ไหมกระตุกปุ๊บมันก็ต้องวิ่งไปทางซ้ายนะคะ ทีนี้เขาให้อัตราเร็วคลื่นมา บอกว่าคลื่นทั้งสองเนี่ยมีอัตราเร็วเท่ากันเลยก็คือ หนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะคะ รูปร่างคลื่นณเวลาหนึ่งเนี่ยปรากฏออกมาเป็นดังภาพที่ปรากฏในโจทย์ อ่านะ snapshot หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ โจทย์เขาก็ถามว่าข้อใดนะฮะจะแสดงรูปร่างของคลื่นเมื่อผ่านไป สอง วินาทีได้ถูกต้องอ่าข้อนี้เอาจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจนะ เราอาจจะมุ่งไปที่ภาพเลยไม่ต้องมานั่งตั้งสมกงสมการอะไรคำนวณเลย ข้อนี้เหมือนวัดความเข้าใจเลยอะว่าเออคลื่นมันวิ่งยังไงรู้หรือเปล่าเออพอมันวิ่งไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันมีการไปเจอกับจุดตรึงจุดตรึงแบบนี้นะคะ มันต้องเกิดการสะท้อนแล้วมันสะท้อนยังไงอพอหลังจากสะท้อนแล้วเนี่ยคลื่นมันมาเจอกันมันมีการรวมกันไหมรวมกันเป็นหรือเปล่า มันเหมือนเอาหลาย ๆ ประเด็นน่ะประเด็นเล็กประเด็นน้อยหลาย ๆ ประเด็นมาออกรวมกัน และนี่คือสไตล์ของข้อสอบแบบใหม่นะคะ ก็จะมีรูปลักษณ์สุดท้ายของคลื่นออกมาให้ดูแต่ละ choice แต่ละ choice ว่ามันเป็นยังไงเออบางอันสูงบางอันต่ำใช่ไหมจะเป็นโค้งอย่างนั้นอย่างนี้วิ่งยังไงอะไรเงี้ยก็คือจะมีให้น้องๆเลือกกันห้า choice เลยนะคะ ใครที่ดาวน์โหลดข้อสอบไปดูแล้วก็สามารถเลือก choice กันได้ แต่ข้อนี้เนี่ยค่อยๆทำนะใช้เวลาไม่มาก หนึ่ง นาทีพี่ว่าคิดออกแล้ว ลองมาหาคำตอบกันค่ะ หนึ่ง นาทีผ่านไป หมดเวลาอ่ะโอเคนะคะข้อนี้ตอบ choice ข้ออะไรกัน นะทำแล้วเป็น choice หมายเลขหมายเลขหนึ่งค่ะเก่งมาก very good ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราเนาะใช่ไหมจับจุดได้ปุ๊บก็ตอบได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันก่อนเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะโจทย์บอกมาว่าอัตราเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเราแบบเอยอยากจะทำด้วยความเข้าใจแบบไม่ต้องไปนั่งตั้งสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะมันสามารถอ่านเอาตรงนี้เลยคำว่าหนึ่งเมตรต่อวินาทีแปลว่าอะไรคะ แปลว่าในหนึ่งวินั้นน้องจะกระดึบไปข้างหน้าได้หนึ่งเมตรไง ใช่ไหมถ้าน้องเป็นคลื่นอ่ะแล้วน้องมีอัตราเร็วอยู่หนึ่งเมตรต่อวินาทีคือหนึ่งวิไปได้หนึ่งเมตรหนึ่งวิไปได้อีกหนึ่งเมตรเป็นแบบนี้ถูกไหมความหมายเป็นแบบนี้ดังนั้นดังนั้นเขาให้น้องขยับได้สองวิ ในเมื่อหนึ่งวิคือหนึ่งเมตรหนึ่งวิคือหนึ่งเมตรอ่ะดังนั้นสองวิก็คือสองเมตร <laughs> ใช่ไหมเออมันเหมือนคิดด้วยความเข้าใจอ่ะมันก็เขียนเลยว่าจะวิ่งได้ระยะเนาะไปข้างหน้าเนาะก็คือสองเมตร ไม่ต้องตั้งสูตรอะไรเลยใครอยากจะตั้งสูตรมันก็คือ s เท่ากับ vt เท่านั้นแหละใช่ไหมก็เอา v คือ v คือเท่าไหร่นะหนึ่งเมตร per sec นะฮะมาคูณกับสอง sec มันก็หนึ่งคูณสองมันก็ได้สองอยู่ดีนั่นแต่เสียเวลาเนาะคิดในใจง่ายๆไปเลยนะฮะว่าผ่านไปสองวิเธอวิ่งได้ไปข้างหน้าเนี่ยสอง สองเมตรแน่ๆนะฮะซึ่งกระดาษกราฟที่เขาให้มาเนี่ยมันให้มาก็ดีมากๆเลยนะฮะคือตอนแรกมันจะดูน่ากลัวดูโลกหูโลกตาแต่จริงมันดีต่อการทำความเข้าใจว่าคลื่นวิ่งยังไงนะฮะอ่ะสมมติพี่เลือกเป็นคลื่น เอามาสักลูกหนึ่งก็ได้อะสมมติเอาลูก ลูกสี บานเย็นข้างหลังนี่ก่อนแล้วกันนะใช่ไหม ให้ลูกเนี้ย มันวิ่งกำลังไปทางซ้าย พอผ่านไปอีกสองวิตัวมันก็ต้องกระดึบไปสองเมตรเขาแบ่งมาให้เนี่ยเห็นไหมคะ มันหน่วยเป็นเมตรอยู่แล้วเพราะว่าบล็อกละเมตรบล็อกละเมตรไงดังนั้นเดี๋ยวพอไอ้นี่ขยับไปสองเมตรก็ต้องหนึ่งเมตรสองเมตรเห็นไหมภาพต่อไปเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เราวาดว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะหนูเห็นเนาะมันก็จะกระดึบมากระดึบมาพอผ่านไปสองวิตัวเขาต้องมาอยู่ตรงนี้ เข้าใจยังเนี่ยตัวเองก็ทำแบบนี้กลับขึ้นลูกก่อนหน้านี้ด้วย ใช่ไหมอ่าแต่ทีนี้มันมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเจ้าคลื่นลูก แรกเนี่ยนะฮะมันจะ เคลื่อนชนเข้าไปกับจุดตรึงอยู่แล้วอะ ใช่ไหมพอมันวิ่งจนถึงจุดตรึงคลื่นเมื่อวิ่งจนถึงจุดตรึงตรงนี้ มันต้องเกิดการแสดงพฤติกรรมบางอย่างออกมา ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวที่ทำไมคะอืมเป็นตัวกีดขวางเมื่อคลื่นวิ่งเจอสิ่งกีดขวางแล้วไม่สามารถทะลุไปได้เขาจะแสดงพฤติกรรมการสะท้อนนะคะ reflection นั่นเองดังนั้นเราจะต้องอาศัยความรู้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะทบทวนให้นะคะว่าคลื่นเชือกเมื่อจะเกิดการสะท้อนจะเป็นอย่างไรนะคะอาเขียนแล้วกันเนาะเป็นการสะท้อน ของคลื่น เชือก นะคะมันจะแบ่งออกเป็นสองเคสที่เราเรียนด้วยกันมาเนาะ หนึ่งก็คือเป็นการสะท้อนกรณีที่ปลายจุดสะท้อนตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นตำแหน่งปลายตรึงกับอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นปลายอิสระ คำว่าปลายอิสระเป็นยังไงนะคะคำว่าปลายอิสระคือหมายถึงว่าตรงจุดตรงนี้นะฮะมันจะเป็นห่วง อ่ามีความเป็นห่วง <laughs> ไม่ใช่คือมันเป็นห่วงที่พอมีคลื่นวิ่งเข้าไปนะคะห่วงเนี้ยมันสามารถที่จะสะบัดลูดขึ้นลงได้มันมีความอิสระตรงนี้อยู่อันนี้เรียกว่าปลายอิสระนะคะสมมติว่ามีคลื่นลูกหนึ่งวิ่งเข้าไปแบบนี้ นะเมื่อเจอตัวห่วงตัวนี้นะในตำแหน่งที่คลื่นกำลังเป็น step ที่กำลังวิ่งขึ้นห่วงก็จะลูดขึ้นใช่ไหมอ่านะฮะในตำแหน่งที่คลื่นวิ่งเข้าไปแล้วเป็นตำแหน่งที่มันกำลังลูดลงห่วงห่วงก็จะวิ่งลง นะนั่นห่วงเนี่ยนะจะลูดขึ้นลูดลงได้เลยตามตามลักษณะของ curve ของคลื่นตรงนี้ดังนั้นเมื่อเกิดการสะท้อนกลับออกมานะคะคลื่นก็จะสะท้อนกลับออกมาในลักษณะที่มี phase ของคลื่นเหมือนเดิมเลยสมมติว่าเข้าไปแบบนี้นะ เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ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 นะคะอ่าขาออกบ้าง ขาออกก็จะออกมาแบบนี้เลย เก็ตไหมอ่าอะไรเงี้ยเราเรียกว่าอยู่อยู่ฝั่งเดิมอ่ะฮะอยู่ฝั่งบนก็บนเหมือนเดิมก็เรียกว่าเฟสคงเดิมนะคะถ้าเป็นการสะท้อนแบบปลายอิสระจดไว้เลยนะว่าเฟสจะคงเดิมเฟสหลังสะท้อนนะฮะจะคงเดิมขอจดสั้นๆว่าเฟสคงเดิม เข้าใจนะอ่าเห็นภาพเมื่อกี้แล้วเนาะคือเคลื่อนเข้าไปแบบนี้ตึ๊ดๆๆก็ออกมาแบบนี้เลย โอเคนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นการสะท้อนบนปลายตรึงล่ะอ่าถ้าเป็นปลายตรึงล่ะเกิดอะไรขึ้นอ่าปลายตรึงเนี่ยนะฮะเรามักจะวาดเป็นปมแบบนี้เลยเป็นปมตายเลย นะคะอ่าแปลว่าอะไรพอคลื่นวิ่งไปเป็นไงสะบัดได้ไหม คลื่นอยู่ตรงนี้เนาะวิ่งเข้าไปนะตรึงตรึงตรึงเข้าไปมันไม่สามารถสะบัดขึ้นสะบัดลงได้เพราะตรงนี้ไม่ใช่ห่วงอิสระแต่เป็นปมตายค่ะเหมือนหนูมัดปมตายอ่ะใช่ไหมมันจะสะบัดไม่ได้พอสะบัดไม่ได้ปุ๊บนะมันเหมือนกับมีแรงเข้าไปเป็น action แล้วมันจะสะบัดในที่ตรงข้ามกลับมาเป็น reaction ทำให้ถ้าคลื่นขาเข้านะฮะเข้าไปแบบหนึ่งนะคะขาออกเนี่ยมันจะสะบัดแล้วเฟสออกมาตรงข้าม เป็นแบบนี้นะคะอาเติมตาเติมปากให้คลื่นนิดนึงจะได้เห็นหัวคลื่นเห็นหางคลื่นเนาะเนี่ยลักษณะคือเข้าไปแบบนี้เอาหัวเข้าไปใช่ไหมจะสะบัดเอาหัวออกมาแต่เฟสตรงข้าม นะฮะนี่คือการสะท้อนกรณีที่เราใช้ปลายตรึงซึ่งก็คือโจทย์ข้อนี้นะคะจะได้ผลสะท้อนที่เป็นเฟสตรงข้ามออกมา อ่าทวนแล้วนะเราจะใช้หลักตรงนี้นะคะในการวาดรูปนี้เพราะเดี๋ยวรูปนี้มันคือวิ่งเข้าแล้วมันเจอตรงนี้เป็นปลายตรึงใช่ไหมมันต้องสะบัด เฟสตรงข้ามแน่นอน อ่ามาดูคลื่นอันแรกอันนี้เลยอันนี้เลยนะเรา mark สีเขียวไว้นะฮะเดี๋ยวจะได้ตามติดชีวิตเข้าไปได้นะฮะคนคนนี้นะคนเขียวคนนี้นะคลื่นเขียวคนนี้จะต้องมีการเดินทางในสองวิในสองเมตรใช่ไหมฮะจะต้องเข้าไปแต่มันเข้าไม่ได้แล้วว่ามันถึงจุดตรึงจุดที่ต้องสะท้อนแล้วใช่ไหมมันก็จะเกิดการสะท้อนแล้วกลับเฟสตรงข้ามทันทีแล้วก็ต้องเดินทางไปให้ได้สองเมตรถูกไหมเพราะว่าสองวิเราคุยกันแล้วว่ามันจะวิ่งได้ระยะสองเมตรนะฮะจากอัตราเร็วที่โจทย์กำหนดให้นะเพื่อความไม่งงนะคะพี่แนะนำว่าน้องอ่ะวาดภาพออกมาอีกเป็นหนึ่งภาพแล้วกันจะได้แสดงผลลัพธ์ เนาะช่องละหนึ่งเมตรใช่ไหมอ่าหนึ่งสองสามสี่เอาแค่นี้พอแล้วกันนะ เนาะหนึ่งสองสามสี่ นะคะอ่ะเอาคุณเขียวก่อนนะคุณเขียวเนี่ยทำไมฮะโอ้มันชิดจุดตรึงแล้วชิดจุดที่ต้องสะท้อนแล้วนะฮะต้องเดินทางให้ได้สองเมตรอ่ะมาเลยค่ะเมตรที่หนึ่งต้องเฟสตรงข้ามใช่ไหมต้องกลับเฟสตรงข้ามเมตรที่สองก็จะมาอยู่ที่นี่นะฮะดังนั้นคุณเขียวจะมาอยู่ในบล็อก ถึงเมตรที่สองตรงนี้ติ้งนองได้แล้วนี่คือคุณเขียว โอเคไหมคะคุณเขียวเอาหัวเข้าไปคุณเขียวก็เอาหัวออกมานี่คือการเดินทางที่ได้สองเมตรของคุณเขียวแต่มันไปเจอจุดสะท้อนที่เป็นปลายตรึงเนาะฮะคุณเขียวก็ต้องกลับเฟสตรงข้ามแค่นั้นเอง อ่าคุณเขียวไปแล้วนะคุณเขียวไปแล้วนะอ่ะต่อมาคุณอะไรดีคุณส้มอ่ะคุณส้มคุณส้มอยู่นี่อ่านะคุณส้มเนี่ยจะต้องเดินทางให้ได้สองเมตรเหมือนกันนะคะเหตุการณ์เกิดในสองวินะฮะเมตรที่หนึ่งปึ้งเขาวิ่งเข้าไปนะฮะเมตรที่สองทำไมคะโอ้ไปไม่ได้แล้วนะเจอจุดตรึงนะฮะต้องสะท้อนละพอสะท้อนปุ๊บกลับเฟสตรงข้าม นะเมตรที่สองก็คือกลับเฟสตรงข้ามก็อยู่ตรงเนี้ยนะฮะมาวาดตรงนี้เลยแต่ว่าเขาต้องเตี้ยใช่ไหมเขาต้องเตี้ยหน่อยนะอ่าเป็นอย่างนี้นี่คือคุณส้ม ใช่ไหมฮะก็คือกำลังออกแบบนี้ ได้อย่างนี่คือผลหลังจากการสะท้อนนะคะที่เขาวิ่งไปได้สองเมตรในเหตุการณ์สองวินาทีที่โจทย์สั่งมา อ่านี่คือขบวนนี้นะขบวนนี้พอผ่านไปสองวิมันจะกลับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้คือวิ่งออกไปทางขวานะฮะต่อมาคุณชมพูค่ะคุณชมพูค่ะคุณชมพูเรายังไม่ได้ทำใช่ไหม อ่าคุณชมพูก็ต้องขยับไปสองเมตรนะฮะในสองวินาทีต้องขยับได้สองเมตร อ่าคุณชมพูก็จะวิ่งไปละค่ะหนึ่ง สองคุณชมพูยังไม่ถึงจุดสะท้อน <laughs> ก็ยังไม่ต้องสะท้อนนะฮะงั้นคุณชมพูจะมาอยู่ในบล็อกนี้ค่ะบล็อกหนึ่งถึงสองตรงนี้ ปิ้งปอง นี่คุณชมพูเป็นแบบนี้ นี่คือผลที่เราได้ค่ะว่าเฮ้ยเมื่อสองวินาทีเดินไปข้างหน้านะครับมันจะต้องวิ่งไปข้างหน้าสองเมตรมันวิ่งออกมาแล้วได้รูปลักษณ์ของคลื่นที่เป็นแบบนี้ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคลื่นนะคะมันจะมีสมบัติอันนึงที่เรียกว่า superposition คือการรวมกันได้ของคลื่นนะคะมันจะเอาการกระจัดมารวมกันโดยคิดเครื่องหมายอย่างเช่นตรงนี้ค่ะหนูจะเห็นว่าคลื่นคุณชมพูกับคุณเขียวนะเป็นคลื่นที่สมมาตรคือเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะเพียงแต่ว่าอยู่ในคนละฝั่งของการกระจัดใช่ไหมฮะคุณชมพูเนี่ยอยู่การกระจัดฝั่งบวกคุณเขียวอยู่ฝั่งลบมันจะหักล้างกันนั้นคู่นี้ค่ะจะหักล้างกันหมดเลยที่เราเรียนเรื่องบัพปฏิบัพไปนั่นเอง นะคะงั้นตรงนี้หักล้างกันไปหมดเลยอ่ะเขียนหักล้างค่ะ หักล้างพอดีเพราะไม่เหลืออะไรเลยค่ะเหลือศูนย์นะฮะมันก็เลยเจอคลื่นลับออกมาเนี่ยแค่เจ้าส้มเตี้ยๆคนเดียวที่กำลังพุ่งไปทางด้านขวามือมันไปตรงกับช้อยข้อไหนคะโอ้ยนี่ไงคะช้อยหนึ่งนี่คุณส้มสวัสดีค่ะคุณส้มนี่เติมตาเติมปากเติมลูกศรเหมือนไหมคะเหมือนเป๊ะเลยนี่คือลักษณะข้อสอบที่วัดความเข้าใจค่ะ ว่าคลื่นนั้นเดินทางยังไงแสดงพฤติกรรมการสะท้อนยังไงมีการ superposition หรือรวมกันแล้วออกมาหักล้างหรือเสริมกันได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหน เนี่ยข้อสอบแบบใหม่ เนาะคือจำส่งจำสูตรไปเนี่ยไม่ <laughs> ไม่ได้ชงไม่ได้ใช้เลยนะคะเป็นความเข้าใจล้วนๆซึ่งนี่คือสไตล์ของข้อสอบใหม่นะคะก็อย่างที่เห็นทำให้เราเริ่มตระหนักได้แล้วว่าเราจะต้องเรียนฟิสิกส์ใช้ความเข้าใจเป็นตัวนำนะคะเรื่องของการจำส่งจำสูตรมันเป็นผลพลอยได้ตามมาแบบกระจุกกระจิกเท่านั้นเองดังนั้นใครอยากเลือกที่จะเปลี่ยนมาเรียนรู้ด้วยความเข้าใจเลือกอนาคตที่สำเร็จอย่าลืมเลือก PhysicsFarm กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ